สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง 1 จนถึง 10 สิงหาคม 2566 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ ว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ ในช่วง 1 จนถึง 10 สิงหาคม 2566 เปิดไพ่ขึ้นมานะครับ ไพ่ราชินีแห่งเหรียญครับ ไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนาย ไพ่ใบนี้จะส่งพลังงานดีๆ ให้กับคนเกิดวันอาทิตย์ในเรื่องงานนะครับ ต้องบอกว่าในเรื่องของการทำงานของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง 1 จนถึง 10 สิงหาคมนี้นะครับ จะเป็นช่วงเวลาแห่งความก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่ทำบางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามา เป็นช่วงเวลาแห่งการขยับขยายในเรื่องของการทำงาน หรือว่าในเรื่องของโอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในเรื่องงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการต้องบอกว่าในช่วง 1 จนถึง 10 สิงหาคมนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ว่าจะเจรจาจะตกลงหรือว่าจะไปติดต่อธุรกิจ ไปประชุมงานหรือว่าไปตกลงต่อรองใดๆเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เข้าทางเข้าทีคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจ มีเกณฑ์ได้ขยับขยายกิจการนะครับในช่วง 1 จนถึง 10 สิงหาคมนี้ เรียกได้ว่าจะมีโอกาสมีจังหวะเหมาะๆให้มองเห็นลู่ทางมองเห็นช่องทาง ถ้าเป็นคนค้าขายนะครับไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์ ค้าขายแบบมีหน้าร้าน ต้องบอกว่าช่วง 1 จนถึง 10 สิงหาคมนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ขายดี เป็นช่วงเวลาที่มีออเดอร์เยอะนะครับ ใน คนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทเป็นลูกจ้างเนี่ยต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่การทำงานมีความสำเร็จมีความก้าวหน้า ใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่าการงานที่ทำอยู่ มั่นคง แต่ดูเหมือนจะไม่ก้าวหน้าสักเท่าไหร่นักก็ต้องบอกว่าในช่วง 1 จนถึง 10 สิงหาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสที่จะแสวงหาความก้าวหน้าในหน้าที่การงานในสายอาชีพที่ทำอยู่ได้นั่นเองนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับไพ่สามคทาเนี่ยเราจะพูดถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครับและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาใครที่ทำงานอยู่ก็ต้องบอกว่าจะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้จับโครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่หรือว่าเป็นลักษณะของการได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันอาทิตย์นะครับส่วนใครที่กำลังตั้งใจจะเปลี่ยนงานต้องบอกว่าในช่วง1จนถึง10สิงหาคมนี้โอกาสมาถึงแล้วครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายไพ่ใบนี้จะพูดถึงการได้เปลี่ยนงานได้เจองานที่ชอบได้เจองานที่ใช่ได้เจองานที่ พาเราไปสู่ความก้าวหน้าในสิ่งที่เราหวังไว้นั่นเองคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายแต่ใครที่กำลังทำงานอยู่ต้องบอกว่าเมื่อมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาแล้วตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่เราได้เริ่มต้นความสำเร็จก้าวแรกละและจะมีความสำเร็จก้าวต่อๆไปมารอเราอยู่ด้วยคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ถ้าจะพูดถึงคนเกิดวันอาทิตย์ที่ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นกว่าคนเกิดวันอาทิตย์ด้วยกันก็จะได้แก่คนที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการเงินหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการคนที่ทำธุรกิจของตัวเองนะครับรวมถึงคนค้าขายด้วยไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์ค้าขายแบบมีหน้าร้านดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง1จนถึง10สิงหาคมนี้ถ้าในช่วงเวลาที่ผ่านมาใครที่อาจจะตกงานมานานรองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่แล้วยังไม่ได้งาน1จนถึง10สิงหาคมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าคุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่เมื่อสมัครงานแล้วมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์ครับใครที่กำลังหางานอยู่ขอให้ในช่วง1จนถึง10สิงหาคมนี้มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะครับโอกาสจะเป็นของคนที่ไม่เคยย่อท้อไม่เคยยอมแพ้และไม่เคยหมดความพยายามครับดวงชะตาเปิดกว้างต้อนรับความสำเร็จ ที่กำลังจะมาถึงครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง 1 จนถึง 10 สิงหาคม 2566 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์1 จนถึง 10 สิงหาคมนี้ต้องบอกว่าเมื่อมีไพ่10 เหรียญขึ้นมาและไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายนะครับไพ่ใบนี้จะส่งพลังงานดีๆให้กับคนเกิดวันอาทิตย์ในเรื่องเงินครับคนเกิดวันอาทิตย์กำลังจะมีข่าวดีในเรื่องเงินมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์จะได้รับข่าวดีการมีเกณฑ์ที่จะมีเงินเข้ามามากขึ้นบางคนมีเกณฑ์จะมีรายได้ผ่านเข้ามาในช่องทางที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนบางคนเป็นลักษณะของการได้เงินโบนัสหรือว่าได้ขึ้นเงินเดือนบางคนเป็นลักษณะของการได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวให้มาก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเดือดร้อนในเรื่องเงินหรือว่ามีปัญหาในเรื่องเงินบางคนอาจจะเป็นหนี้เป็นสินหรือว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้เงินกู้ต่างๆไพ่ The Chariot จะพูดถึงการที่คุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะสามารถจัดการกับปัญหาทางการเงินที่มีมาแต่เก่าก่อนได้แต่ก็ต้องเรียกได้ว่าก็เหนื่อยเอาการเลยทีเดียวนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่า1จนถึง10สิงหาคมนี้การเงินจะดีการเงินจะคล่องตัวคนเกิดวันอาทิตย์จะมีเงินใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์เมื่อมีไพ่2ถ้วยตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปไพ่ใบนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นหากจะขอความช่วยเหลือใครในเรื่องเงินมีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือใครที่จะทวงถามหนี้เก่ามีเกณฑ์จะทวงได้ใครที่ตั้งใจจะยืมเงินคนอื่นมีเกณฑ์จะยืมได้เช่นกันคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง1จนถึง10สิงหาคม 2566 ไพ่10เหรียญยังจะพูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นหากใครที่กำลังมองหาช่องทางมองหาโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะมีช่องทางมีโอกาสใครที่กำลังมองหารายได้เสริมรายได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากรายได้ประจำที่ มีอยู่ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะเจอลู่ทางนะครับให้คุณนั้นสามารถที่จะหารายได้เสริมได้หรือว่ามีรายได้เสริมมีเงินเพิ่มขึ้นจากในช่วงปกตินั่นเองคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายบางคนได้จับเงินก้อนนะครับได้ไปจับโปรเจกต์ใหญ่ได้ไปจับเงินก้อนนั่นเองคนเกิดวันอาทิตย์แต่สิ่งที่คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายต้องระวังคือเมื่อมีไพ่ The Chariot ขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงรายจ่ายบางอย่างที่จะเกิดขึ้นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะของคุณรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนะครับรวมถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง1จนถึง10สิงหาคมนี้แม้การเงินจะดีการเงินจะคล่องตัวแต่เก็บเงินกับตัวได้ไม่ค่อยดีนักเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่มีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนเกิดวันอาทิตย์จะต้องระวังในช่วง1จนถึง10สิงหาคมนี้นั่นก็คือในเรื่องของการเก็บออมนั่นเองคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับเอาแล้วครับดวงชะตาการเงินในช่วง1จนถึง10สิงหาคมนี้ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภเสี่ยงโชคแล้วมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้ครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโชคลาภของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยนอกจากดวงชะตาเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งแล้วก็ยังมีในเรื่องของบุญกุศลที่แต่ละคนได้ทำมาเป็นปัจจัยที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ ดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรก็แล้วกันใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญไม่ค่อยได้สร้างกุศลก็อย่าลืมหมั่นทำบุญสร้างกุศลกันทุกคนนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ถ้าจะเสี่ยงโชคนะครับ อย่าลืมให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหรือว่าคนรักคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเสี่ยงโชคให้นะครับก็พอมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้ครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายมีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับและที่สำคัญให้ระวังในเรื่องของมิจฉาชีพครับมิจฉาชีพที่จะมาในรูปแบบต่างๆเพราะฉะนั้น ในช่วง1จนถึง10สิงหาคมนี้นอกจากจะต้อง ระวังในเรื่องของตัวเราเองแล้วยังต้องคอยเตือนผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านด้วยให้ระวังในเรื่องของมิจฉาชีพต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้มีเยอะจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เตือนกันไว้ฝากกันไว้นะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับวัน1จนถึง10สิงหาคม 2566 นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง 1 จนถึง 10 สิงหาคม 2566 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ดูจะไม่สดใสนักนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่ในช่วงเวลาที่อาจจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดหรือว่าการกระทำบางอย่างที่อาจจะไปกระทบใจอีกฝ่ายหนึ่งได้นั่นเองคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่นะครับไพ่จัสติกจะพูดถึงการที่อาจจะมัวแต่ยุ่งๆในเรื่องของการทำงานนะครับหรือว่าการมุ่งไปสู่เป้าหมายบางอย่างที่เรานั้นตั้งไว้จนลืมให้เวลาคนที่เรานั้นคบหาดูใจอยู่ไพ่สองดาบจะพูดถึงการลังเลใจไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ที่กำลังดำเนินอยู่ณขนาดนี้นั่นเองเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะคิดว่าคบกันแล้วจะดีไหมหรือว่าไปกันต่อจะรอดไหมนั่นเองไพ่5คทาจะพูดถึงความสัมพันธ์ในช่วงนี้ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ไพ่ใบนี้จะพูดถึงอุปสรรคทางความสัมพันธ์มีบททดสอบมีอุปสรรค ที่เกิดขึ้นให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นต้องตัดสินใจว่าจะจับมือคนที่คบหาดูใจอยู่แล้วก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปให้ได้หรือจะปล่อยมือกันนั่นเองนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับคุณเท่านั้นที่เป็นผู้เลือกครับคนเกิดวันอาทิตย์ในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ถ้าเป็นคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วไพ่สองดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้ในช่วง1จนถึง10สิงหาคมนี้ต้องระวังในเรื่องของการกระทำคำพูดนะครับที่จะทำให้ คนรักหรือว่าคู่รักของเราเนี่ยเกิดความไม่พอใจหรือว่าเมื่อพูดออกไปแล้วหรือว่าทำลงไปแล้วกลายเป็นปัญหากลายเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้แล้วทำให้ทะเลาะกันได้คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายไพ่5คทาจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันที่อาจจะถึงขั้นปาข้าวของหรือว่ามีการใช้กำลังอันนี้ต้องระวังให้ดีนอกจากจะต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะกันเองแล้วคนเกิดวันอาทิตย์จะต้องระวังในเรื่องของการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับไปทะเลาะกับเครือญาติของอีกฝ่ายก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง1จนถึง10สิงหาคมนี้เรียกได้ว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ คำพูดให้ดีนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่าคนโสด ถามว่ามีเกณฑ์จะได้เจอความรักไหมต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้เจอความรักในที่ทำงานหรือว่าในงานที่ทำแต่คนโสดยังอยู่ในช่วงเวลาที่อาจจะปิดกั้นตัวเองปิดกั้นหัวใจยังไม่อยากจะเปิดให้ใครนั้นได้เข้ามานั่นเองคนโสดทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง 1 จนถึง 10 สิงหาคม 2566 นี้ผ่านพ้นไปนะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอเอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วยคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายส่วนใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนใจใดอยากจะปรึกษาอาจารย์ปอสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแต่ถ้าเป็นดูดวงเนี่ยขอ รบกวนให้ทักไลน์นะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง 1 จนถึง 10 สิงหาคม 2566 นี้ก็ต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่อาจจะต้องระวังเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์เองก็ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติและรอบคอบในทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานั้นได้ลงมือทำนะครับคำทำนาย ดวงชะตาก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราต้องลิขิตเองนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายคุณเลือกได้เสมอครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวงออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะหนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้ง 5 สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง LINE ID 0611498995